ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โครงการปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินโดยกองทัพบก บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหกรรมปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยปีที่สองผ่านพ้นไป พร้อมกับการสืบสานต่อกีฬาหมากรุกไทยมรดกชาติ ซึ่งทางปตท.ได้เปิดเวทีให้กับบุคคลพิเศษทั้งผู้พิการและผู้ป่วยพักฟื้น ให้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กีฬาหมากรุกไทยครับ คิดว่ากีฬาหมากรุกนี่มันดียังไงครับ
คือหมากรุกเนี่ยมันทำให้รู้จักคนรู้จักคิด นะในชีวิตคนถ้ารู้จักคิดก็สามารถจะ ทำชีวิตตัวเองให้มันเจริญรุ่งเรืองได้
แล้วคิดว่าคนพิการหรือบุคคลพิเศษนะครับได้มาเล่นหมากรุกเนี่ยมันดียังไงครับ
อ๋อหมายว่าเปิดเวทีให้กับคนพิการนะจะได้มาแสดงความสามารถเพราะคนพิการเนี่ยอย่างน้อยก็โรคมันไม่ไม่สมประกอบอะอย่างผมเนี่ยมันเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์นี่แหละแล้วก็หลายคนบางทีก็คนก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้อะไรบ้างก็มามาเล่นครับเปิดโอกาสครับ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างได้รางวัลค่ะ
ก็ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานสังสรรค์กับทุกทุกท่าน แล้วก็ทำให้เรามีทักษะขึ้นมาเกิดทักษะกว้างไกลแล้วมีการวางแผนในการวางแผนชีวิตกับการเล่นหมากรุกเนี่ยฮะ ทำให้เรามีทักษะเพิ่มขึ้น
เล่นหมากรุกเนี่ยฮะดีหลาย ๆ อย่างฮะ กันดีเซเมอร์ และก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ถ้าหยุดเล่นแล้วเนี่ยฮะเราจะเป็นดีเซเมอร์ได้ แล้วทีนี้ทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านทางโรงพยาบาลก็บอกไม่ให้หยุด